สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับพี่นะครับ XNOT นะครับวันนี้พี่จะเอาตัวละครจากเรื่อง Solo Leveling
First I go whip out the box. No, I can't hit on no bricks. My
ไปลงเกาะมดนะครับผมโดยใช้ตัวแค่สองตัวนี้เท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเราจะผ่านหรือเปล่าคลิปนี้ก่อนที่จะไปดูก็ฝากไปดูสปอนเซอร์แป๊บนึงนะครับ Mana shop บริการรับฟาร์ม map ต่างๆ มีทั้ง Anime Adventure และ Anime Vanguards มีบริการรับฟาร์มเพชร เพชรโคตรเยอะ มีบริการรับฟาร์มตัวละครตึงๆใน map บริการ เอ เอฟ เค เอ เอฟ เค กล่องของขวัญ เอ เอฟ เค นิ้วสุคุนะ และ เอ เอฟ เค ดาว และบริการ Gift Game Pass บอกเลยว่าโคตรตึง อย่าลืมไปจัดกันเยอะๆนะครับใครอยากมีตัวละครโหดๆอ่ะ ดี ซี Shop บริการขายไก่เพชรราคาถูก มีทั้ง map Anime Adventure Anime Defender และยังมี map Anime Vanguards รับกด game pass ราคาถูกสาม map และยังมีบริการเติม Robux แท้ มีแจกโค้ดด้วย ใต้คลิปนี้เลย มาทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าคลิปวิดีโอนี้เราจะผ่านหรือเปล่ากับการที่เราเอาสองตัวละครนี้ลง raid พี่จะเรียกว่าลง raid แล้วกันนะครับผมลง raid เกาะเซจูเนี่ยมันจะผ่านหรือเปล่านะครับทุกคนไปเดี๋ยวเราไปเล่นกันนะครับ ซึ่งมีโอกาส drop กุญแจนะครับผม สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็กุญแจดอกนี้นะครับผมสามารถเอาไป อีโว ซองจินอูเป็นระดับ Vanguard ได้นะครับผมแล้วก็ตัว หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็เป็นตัวละครที่เป็นบอสชเวดากองนะครับผมนี่เลยนะครับผมก็เป็นตัวนี้เลยนะครับไปเดี๋ยวเราจะไปดูกันหมดนะครับเราจะไปดูกันเลยเมื่อไม่ได้ดูกันหมดนะ stat ก็ Z หมดนะครับผมตัวนี้ก็ Z หมด Z หมด Z หมดเหมือนกันนะครับผมซองจินอูนะครับผมเป็นระดับ Monarch นะครับทุกคนไปมาเข้าเกมมาแล้วนะครับผมก็กดเลือก buff ไปเลยนะฮะค่าใช้จ่ายในการวางเนี่ยซองจินอูเนี่ย หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับทุกคนอ่าเริ่มเกมมาเนี่ยก็ damage ประมาณแสนหนึ่งนะครับแล้วก็ส่วนบอสชเวดากองเนี่ยเริ่มเกมมาเนี่ยก็ damage ก็ หมื่นห้าพัน นะครับผมใช้ตังวางเนี่ย หนึ่งพันแปดร้อย เลยนะครับทุกคนเดี๋ยวพี่ก็จะวางซองจินอู and อีกริสก่อนนะครับผมอันนี้ก็เป็นทางที่บอสมันออกนะครับผมพี่อาจจะไม่ได้ตัด พี่อาจจะไม่ได้ตัดเยอะนะครับผมคลิปนี้นะก็ก็มันไม่รู้มันจะตัดอะไรอ่ะคือถ้าน้องๆได้เห็นแบบพี่ลงแบบเรียวๆมันก็น่าจะสนุกกว่าปะ นะครับผมซึ่งระยะเวลาในการลงมันก็ใช้เวลาประมาณสักยี่สิบนาทีนะครับผมแค่เนี่ยแค่หาแค่หาเหลี่ยมวางเนี่ยตรงกลางเนี่ยก็นานแล้วนะครับผมถ้าคนไม่เสียนะน้องๆแต่พี่เสียแล้วนะครับผม โอเคแล้วก็มาวางซองจินอูเนี่ยเหลี่ยมกลางตรงนี้เลยนะครับผมอ่าน้องๆอาจจะไม่ได้เห็นหน้าตาของ ซองจินอูพี่นะครับทุกคน เดี๋ยวพี่ขอปรับให้มันเป็นตีแล้วก็มัน summon มอนนะครับมานะครับผมวางบอสชเวไปนะครับโอเค วางไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับผมสี่มุมนะทุกคนโอเคถ้าถ้าเราวางครบสี่มุมเนี่ยก็ไม่ก็ไม่ก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะทุกคน โอเค วางสี่มุมครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็วางตัวตังของเราไปเลยนะครับตัวตังเนี่ยวางครบสามตัวแล้วแล้วก็ตัวทำตังก็อีกตัวหนึ่งก็วางครบไปแล้วนะครับผมซองจินอูเนี่ยวางเริ่มเกมมาเนี่ย damage ก็อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน นะครับผมก็มันได้ buff จากด่านด้วยนะครับผมที่มัน damage เยอะนะน้องๆเออนะเห็นไหมเนี่ยมันก็จะ summon มอนออกมานะครับผมอันนี้พี่ก็ไปปรับนะครับปรับตรงนี้นะครับผมให้มัน summon มอนออกมาได้นะครับผมนี่เลยนะครับผมก็จะเป็น skill ของมันนะครับ มันคือมันก็จะใช้ mana ด้วยนะครับทุกคนซึ่งวันที่พี่อัดคลิปอยู่เนี่ยเป็นวันที่มีข่าวแผ่นดินไหวนะครับทุกคนคือจริงๆอ่ะคลิปเนี้ย ถัดจากคือคือเขาไม่ได้เรียกว่าถัดจากหรอกคือพี่อ่ะอัดคลิปนี้อยู่เว้ยแล้วคือมีอะไรรู้น้องๆคืออยู่ๆอ่ะ พี่ก็นึกว่าพี่เมาหัวหรือว่าพี่แบบเป็นอะไรใช่ปะแต่จริงแม่งไม่ใช่เว้ยแผ่นดินไหวเว้ยคืออัดคลิปนี้อยู่นี่แหละนะผมห่างกันไม่กี่นาทีนะน้องๆนะครับผมบ้านโยกนะก็เลยแบบวิ่งออกมาจากบ้านก่อนนะผมเออแบบหยุดคลิปไว้ก่อนแล้วก็แบบกลับมาอีกทีโอ้โหแพ้ละนะผมไม่ทันนะโอ้เซ็งเลยนะผมคลิปนั้นก็เสียไปเลยนะผมอัดคลิปอยู่ดีๆแม่งแผ่นดินไหวไอ้บ้าเอ๋ยแบบโคตรเป็นมิติใหม่ของการแบบ <laughs> ของการเล่นเกมอะแล้วคือแบบตอนที่แผ่นดินไหวอะเป็นตอนที่พี่แบบกด skill ของซองจินอูอะที่มันเป็นแบบ ulti มันเป็นเป็นแอนิเมชันอะไอ้เหี้ยคือแบบไอ้เหี้ยโคตรสมจริง <laughs> เออนะครับผมเจอเจอดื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 อโอ้โห up ขั้นแค่นี้นะครับผม damage สองแสนแล้วนะครับ damage เนี่ยน่าจะแตะล้านได้อยู่นะทุกคน up ไปเลยนะครับผมอ่าให้มันตีเป็นแบบว่าเนี่ยทรงกรวยอย่างนี้นะครับพี่เรียกว่าทรงกรวยละกันนะครับเพราะว่าเขาก็เรียกว่าทรงกรวยกันเนาะแบบเนี้ยนะทุกคนกรวยซ้ายกรวยขวากรวยหน้ากรวยหลังน่าจะโอเคแล้วนะครับถ้าเรา up ตัวทำตังหมดเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมาไล่ up บอสชเวนะครับบอสชเวทั้งสี่มุมเลยนะน้องๆข้อดีของการที่เราเล่น monster ตาม buff event เนี่ยคือมันจะโหดแบบนี้แหละครับทุกคนคือมันจะบวก damage เนี่ยเยอะมากนะครับน้องๆเออแนะนำให้แบบหาตัวละครที่มัน buff ตามอีเวนต์เนี่ยมาเล่นด้วยนะครับผมคือทุกด่านอ่ะคือมันจะมีตัวละครที่มัน buff ของมันอยู่นะทุกคนมันจะมีให้กดดูอยู่นะถ้าด่านไหนไม่มีก็คือมันไม่ buff นะครับถ้าด่านไหนมีมันก็ buff นะครับทุกคน
What? What the fuck?
แนะนำให้ทุกคนเนี่ยพกตัวพวกนั้นมาด้วยนะครับผมมันจะได้ผ่านง่ายขึ้นนะทุกคนถ้าทุกคนไม่ได้แบบมีตัวแบบโมนาดอะเอาจริงถ้าไม่ได้มีตัวโมนาดอะเล่นตัวที่มัน buff ตามอีเวนต์เถอะนะครับทุกคนมันคือมันคือมันจะเล่น chill นะโอ้บอสชเวเนี่ยขนาดไม่โมนาดนะครับดู damage เลยทุกคนโคตรแรงอ่ะด่านเนี่ยเออนี่มันจะเป็นตีแบบเป็นแบบเหมือนยิงธนูไฟออกมานะครับ คือถ้าใครเคยดูในเรื่องไม่รู้ว่าในเรื่องมันยิงธนูไฟเปล่าวะในเรื่องก็ไม่ได้ยิงธนูไฟนะมันปล่อยมังกรไฟออกมานะทุกคนโอเคอันนี้เราก็จะเอาสุ่ม buff นะครับผมถ้าเราได้การ์ดสุ่ม buff เนี่ยถือว่าแบบเป็นอะไรที่โคตรโชคดีเลยนะผมมันจะสุ่ม buff มาให้เราเนี่ยสาม buff นะครับทุกคนอย่าไปเลือกอันนี้มันเป็น buff buff เดียวนะทุกคนมาครับทุกคนเดี๋ยวเรามา summon ไอ้เจ้าตัวเกาะนี้ไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวพี่จะเลิกแบบให้มันตีแล้วก็ summon ลูกน้องออกมาก่อนนะทุกคนเดี๋ยวพี่จะอัญเชิญ monster มันออกมานะครับ monster ลูกรักดูซิว่า mana มันได้หรือยังโอเค mana ได้แล้วนะครับ มากด summon เลยนะครับผมเจ้าตัวนี้ก็จะเป็นตัวเกาะนะทุกคนนะครับผมมันจะคอยป้องกันนะครับทุกคน เดี๋ยวคือเจ้าตัวแบบเงาตัวเนี้ยมันสามารถแบบเพิ่มเลือดได้ถึงหลักแบบสามล้านเลยนะครับทุกคนถ้ามันแบบ stack เลือดครบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับซองจินอูเลเวลสิบเมื่อไหร่เดี๋ยวเราค่อยเอาเบลูเนี่ยออกมาใช้นะครับทุกคนโอ้โหหน้าอะไรไม่รู้รกจอไปหมดเอาสร้างความเสียหายแล้วกันนะครับผมโอ้โหขั้นต่อไป damage หนึ่งล้าน oh my god เดี๋ยวเอาไปเลยมาตอนนี้ถึง ถึงขั้นสิบเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเรามากดปิดให้มัน summon มอนออกมาก่อนโอเคกดปิดไปเดี๋ยวเรารอมันขึ้นถึงสี่สิบเนี่ยเดี๋ยวเรา summon เบลูสออกมาเลยนะครับผมเบลูส เบรู ศูนย์ผู้ภักดีต่อเจ้านายเดี๋ยวทุกคนเนี่ยเลือดมันสองล้านแล้วนะครับทุกคน คือแบบถ้าคือถ้าบอสเดินมาชนอ่ะก็คือโดนไปอ่ะสองล้านเต็มๆนะผมนอนเนาะ ถ้าถามว่ามัน summon ได้กี่ตัวเหรอไอตัวโล่เนี่ยมัน summon ได้แค่ตัวเดียวนะครับผมมัน summon ได้อย่างละตัวนะครับเนี่ยอย่างเบลูเนี่ย summon ได้อย่างละตัวนะครับอ่า มางั้นก็ summon ออกมาให้หมดเลยแล้วกันเร็วๆเพื่อนโอเคมา summon ครบละทุกคนเห็นปะมันก็จะเรียกออกมานะครับผมเนี่ยเบลูเนี่ยเลือดก็จะสองล้านนะครับผมเบลูเนี่ยยิ่งเรา summon มันออกมาเนี่ยมันจะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆนะครับทุกคนและเบลูเนี่ยมันสามารถตีได้ด้วยนะครับทุกคนเนี่ยเดี๋ยวทุกคนรอดูนะเห็นปะมันสามารถตีได้ด้วยนะครับผมเนี่ยแล้วมันก็เบลูอ่ะมันจะ combo กับไอ้เจ้าตัวนี้นะครับผมซึ่งมันจะคอยฮิวเลือดให้นะครับประมาณนี้เลยนะครับทุกคนแต่คือตอนเนี้ยเบลูมันเดินเร็วมากนะครับผมไอ้ตัวฮิวตามไม่ทันนะครับทุกคนกะจังหวะกดดีๆแล้วกันนะครับอัพบอสชเวไปต่อโอเคบอสชเวอัพตันนะครับผมสองแสนเลยนะทุกคนโคตรเยอะ damage และคือซองจินูแอนด์อีกลิสเนี่ยเป็นตัวที่แบบตีโคตรกว้างเลยนะครับอันนี้พี่แบบซูมออกมาสุดแล้วนะน้องๆดูดิ โคตรกว้างอ่ะตี เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับไม่ใช่ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่ตีเจ็ดสิบเอ็ดเลยนะทุกคนโคตรเยอะแต่คือจริงๆอ่ะน้องๆซองจินอูอ่ะโมนาน่ะยังไงมันก็เก่งอยู่แล้วเว้ยแนะนำให้น้องๆไปหากันด้วยนะครับแล้วซองจินอูอ่ะมันเป็นตัวละครที่จะไม่มีวันหายนะครับทุกคนก็คือว่ามันสามารถเล่นได้เรื่อยๆเลยนะครับทุกคนอีเวนต์มันจะไม่หายนะครับอ่าอันนี้ก็แอดมินเขา บอกมานะครับทุกคนก็เป็นตัวละคร Vanguard ตัวแรกนะครับผมของเกมที่หาได้นะครับผมและจะเป็น Vanguard ตัวสุดท้ายหรือว่าแบบตัวแรกหรือเปล่าที่จะแบบอยู่ไปยันเกมจบนะครับผมเกมปิดตอนนี้มันก็หาได้เรื่อยๆนะครับผมน้องๆก็ไม่ต้องรีบนะครับแบบเฮ้ยแบบเฮ้ยแบบต้องมีเร็วๆต้องแบบอะไรเร็วๆนะครับไม่จำเป็นนะครับน้องๆเออแต่แค่แบบมีก่อนก็แค่ได้เล่นก่อนนะครับทุกคนเพราะว่าตัวเนี่ยมันก็ทำค่อนข้างยากเลยนะครับมันแบบโอ้โหต้องทำหลายขั้นตอนมากนะครับผม quest แต่ละ quest เนี่ยโคตรยากนะครับพี่ไปทำมานี่แล้วพี่แต่งตัวใหม่ด้วยโคตรเท่เลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นการแต่งตัวของช่องพี่นะครับผม โอ้ยอย่างเท่เลยนี่อย่างเท่เลยปกติพี่ไม่ได้แต่งตัวนะครับผมคิดว่าการแต่งตัวเนี่ยไม่ได้สำคัญขนาดนั้นนะครับผมแต่มีน้องๆหลายๆคนเนี่ยทักพี่มานะครับผมว่าพี่ครับพี่แต่งตัวบ้างเหอะครับ เออตัวมันจะได้เท่ๆอ่ะพี่ ถ้าตัวไม่เท่อะผมกดเข้ามาดูคลิปอะผมว่าไม่อยากดูแล้วพี่ว่าตัวพี่มันกากเออถึงตัวละครพี่มันจะโหดโหพี่ได้ยินคำนั้นไปอะพี่แบบกดเข้า Roblox เลยนะครับผมแล้วพี่ก็กดเติมไปเลยนะน้องๆแล้วพี่ก็แบบไปเลือกหาซื้อชุดให้มันเหมือนมาสคอตของช่องพี่นะครับผมเนี่ยแล้วก็เนี่ยแต่งได้ประมาณนี้นะครับทุกคนเออใครมีใครแบบใครมีอะไรแบบแต่งเจ๋งๆหรือว่าใครอยากให้พี่แต่งอะไรก็คอมเมนต์มาบอกได้นะครับผมเดี๋ยวพี่จะ wave ที่สามสิบแล้วนะครับผมอ่า คือหลายๆคนก็อาจจะประสบปัญหากับ wave พวกนี้นะทุกคนเพราะว่าแบบหลังจาก wave ที่สามสิบปุ๊บเนี่ยคือมอนมันจะมาเยอะอะคือเราต้องลุ้นให้แบบอ่า unit ของเราเนี่ยตีมอนจนกว่าบอสมันจะมานะผมเพราะว่าถ้าบอสมันมาเนี่ยเนี่ยพวกเหล่ากีกี้พวกเนี่ยเห็นปะมันจะหายทุกทางเลยนะครับทุกคนนี่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าบอสมันออกทางไหนโอเคบอสมันออกทางซ้ายนะครับผม ซึ่งเบลูเราไปทางขวาโอเคเยี่ยม เยี่ยมเลย เดี๋ยวมาดูกันว่าบอสมันจะแตกหรือเปล่านะครับผมถ้า บอสเข้ามาในการโจมตีของเราเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวเราจะกด skill อันนี้เลยนะครับผมอ่า skill ร่ายรำร่ายรำ รีบเดินมานี่บอสพวกตัวนี้ก็เป็นพวกกิกกี้นะครับผมเลือดประมาณแค่แสนสองแสนนะทุกคนไม่ได้เยอะไม่ได้มากไม่ได้ไม้ไม่ได้อะไรเลยแต่บอสเนี่ยเลือดเนี่ยโคตรเยอะเลยนะครับผมแต่ตานี้มันน่าจะได้เหรียญน้อยเลยทุกคนคือคือพี่ไม่ได้เอาแบบการ์ดบอสแบบอะไรอย่างนี้เลยนะเอาแต่แบบพวกดามง damage มาตอนนี้บอสเข้ามาในวงของเราแล้วนะครับผมซองจินอูน่าจะตีแล้วนะครับผมโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โหแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบดิ กด skill ไป โอ้โหผ่านเลยอ่ะเฮ้ยผ่านเลยเหรอเอาดีเยี่ยผ่านเลยอะทุกคน <laughs> โอ้โห กด skill ไปปุ๊บบอสหายอ่ะนะครับผมโอ้โหยังโหดนะครับกดกลับไปหน้าล็อบบี้กันดีกว่าเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิปที่พี่เอาตัวละครในเรื่อง Solo Leveling ไปเล่นด่านมดเกาะเซจูนะครับทุกคนใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับผมบ๊ายบายนะผมเจอกันคลิปหน้านะครับผมแอบ spoil นะผมคลิปหน้าพี่จะมา สอนวิธีการหา reroll เพื่อเตรียมไป patch ใหม่นะครับผมอัปเดต ห้าจุดศูนย์ นะครับทุกคนไปละเจอกัน